สวัสดีครับ MaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาเล่นเกม Evil West นะครับ จะเป็นเกมแนวอ่าเป็นเกมแนวยิงเหมือน first person เนี่ยครับ shooting ก็ในความลักษณะก็คือว่าแต่ว่าเป็นบุคคลที่สามนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ เป็นบุคคลที่สามนะ เพราะว่ามันมองจากด้านด้านไหล่ของตัวละครนะครับ ที่ผมพูดว่า first person ก็คือมันเป็นการยิงนะครับสำหรับผมก็จริงๆแล้วถ้ามุมมองบุคคลที่หนึ่งเนี่ยมันจะมองได้แค่เป้านะครับ แต่อันนี้เรามองผ่านไหล่ของผู้เล่นนะครับ ก็คือมองผ่านไหล่ตัวละคร มันจะเป็น third person นะครับเพื่อนๆ แล้วก็แต่ว่าสำหรับผม first shooting เนี่ยก็คือมันก็ shooting ลักษณะแบบว่ายิงคล้ายๆกันนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันปรับมุมกล้องได้หรือเปล่า ผมเลยเรียกเป็น person ระเบิดเลยอะรถไฟนะครับ รางรถไฟนะครับระเบิดหมดเลย เป็น first person shooting นะครับ เอฟ พี เอส นะครับ ผมเรียกไปก่อน เกมนี้ภาพสวยมากนะครับเพื่อนๆ Unreal นะครับ Unreal Engine Unreal Engine เวอร์ชันอ่า ห้าจุดศูนย์ ออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆ เพิ่งออกมาไม่นาน
Let's give it a try.
อ๋อ วันนี้ยิงตะขอข้างบน เนี่ยครับ โอเค
What's that sound? Stop whining and start moving!
เสียงคนคุยกัน
Smell that?
อุ้ย โห ระเบิดนะครับ อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ เอ้า เกมนี้ในแนวที่เราต้องสู้กับสัตว์ประหลาดเหรอเนี่ย โอ้ สู้กับสัตว์ประหลาดนะครับ อ๋อ มันมีให้จดด้วย จดบันทึกปุ่มนะครับว่าเป็น infect vessel ติดเชื้อในกระแสเลือดหรือเปล่า พวกนี้ infect vessel อ๋อ มันให้เราหลบได้นะครับ โอเค อุ้ย ต่อยจนงวงหลุดเลยอะต้องอัดมันรัวๆ เออ อัดมันรัวๆ เอ้า ไปได้สองด้านเหรอ รูปลูกโซ่นี้ก็คือเหมือนประมาณว่า ไป ไปได้นะครับ เดินทางไปได้ อุ้ย ได้เงินด้วยอ่ะ
Finders keepers.
โอเค อ๋อ สกุลที่นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ๋อ เนี่ยครับเป็นลูกโซ่เปล่งประกายอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆถึงจะข้ามไปได้นะครับ มีมีมีเงินปะ เหมือนมีเงิน นี่มันม้วนอะไรเนี่ย
Born eighteen fifty-seven, eighteen sixty-four, eighteen eighty-one. Arranged in order.
อ๋อ เหมือนเป็นคำใบ้อะไรสักอย่างนะครับ
All dead.
โอ้
Fuck.
ตายหมดเลย
You better make all this worth our time, Chester.
ไม่เหลือ อุ้ยถุงทอง โอ้โห โอเค อัดมัน อืม อัดมัน ยังมีอีกเหรอเนี่ย อืม เอาไป เอาไป ไป ต่อยมันให้เละ ยังจะขึ้นมาอีก เพื่อนๆระวังตอนที่แขนของมันนี้เริ่มจะเปล่งประกายแสงออกมานะครับ เป็นสีทองอะไรเงี้ย เพื่อนๆระวังนะครับ นั่นคือมันชาร์จพลังมาฟาดเราแล้วนะครับ อันนี้ให้ให้ก้มลงมา
That felt good.
โอ้ ข้างล่างนี้น่าจะเจอเยอะแน่เลย โอเค ตายซะ เนี่ยครับ ระวังให้ดีนะครับ เวลากำปั้นมันประกายแสงนะครับ เพื่อนๆ มันจะฟาดเรา อัดมัน อัดมัน
Now you pissed me off.
ไป ไปเกิดซะ
Gotta cross the river somehow.
โอ้โห รถไฟ ล่วงลงมา
Cash. This would be a bad time for this thing to collapse.
โอ้โห ข้างล่างนี้มีอีกแล้ว โอเค นี่มันสอนเรานะครับ ให้เรามาเหมือนประมาณว่า อุ๊ย
What is it?
ผมต่อยมันพลาดเมื่อกี้ <laughs> ต่อยมันแล้วให้มันอัดกับไอ้นั่นนะครับ ตัวหนามข้างหลังนะครับเพื่อนๆ คือทีเดียวอยู่ ไปเกิดซะ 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 เรียบร้อย ไปเกิดซะเพื่อน ไปซะกระเด็นไป เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ <laughs> เมื่อกี้หาว <laughs> ผมไปอยู่ด้านหน้ามันเฉยเลยเมื่อกี้ กดพลาดนะครับ คือไม่ไม่ได้กดวิ่ง มันต้องกดวิ่งหน่อยนะครับ มันถึงจะไปได้ เจออะไรอีกเนี่ย โอ้โห ตัวบักเอกเลย อ๋อ ถีบมันได้นะครับ ถีบให้มันสตัน
Where the hell did you get that slicer?
เอาสิ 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 เรียบร้อยนะครับ ตาย
You're over, pal.
โอเค เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
Great, more ticks.
เหมือนอะไร แดงๆเป็นก้อนเลือด โอ้
Like you could use a hand.
เอาเพื่อนเรา โอเค เขาจะช่วยยิงนะครับ เอาสิ ไป ไปเกิดซะ ไปเกิดซะ ไป ต้องจัดการตัวใหญ่ก่อนนะครับ
Get the hell away from me!
มัน มันชาร์จพลังนะครับ เป็นสิ่งสีทองอย่างนั้นนะ เพื่อนๆระวังนะครับ ระวัง เนี่ยครับ มันชาร์จสีทองให้เพื่อนระวังนะครับ โอเค
Damn it. Arrow's gonna dock my pay for sure. Wing it! Jesus.
อะไรอะ มันให้กดวิ่ง ก็วิ่งอยู่
Christ. <laughs> Worst damn barbecue ever.
เอ้า ตัวอะไรอยู่ข้างบนนะ อุ้ย ระเบิดนะครับ ถล่มลงมาหมดเลย รถไฟ เอ้า มันให้ใช้ปืนแล้ว
Now that's what I call a game changer.
นี่ก็เจ๋งดิ
Welcome to America, dipshit!
เอาเลย มา มา มีปืนแล้ว อุ๊ย <laughs> มันร้าย มันร้าย ไหน มีอีกเปล่า นี่ ยิงรัวๆเลย หนีก่อน มาสิ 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 โอ้ ไอ้เจ้าตัวใหญ่ เดี๋ยวขอล่อมันหน่อยนะครับ โอ้โห ดูมันฟาดนี่ เรียบร้อยตัวหนึ่ง เอาซี่มา เรียบร้อย ไปเกิดซะเพื่อน โอเค
I bet one good punch could get me through.
เรียบร้อยนะครับ มีอะไรให้เก็บปะ ไม่มีนะครับ โอเค มีปืนแล้วดีมากเลย เอ้า จะเดินไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ ดึงอันนี้ลงนะครับ อ๋อ ทำเป็นสะพานไป ปึ๊บ มีปืนแล้วก็สบายใจหน่อย เพราะว่าเล่นงานระยะไกลได้นะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย เรียบร้อย
Okay, let's dance.
อย่างนี้ใจง่ายหน่อย เรียบร้อย สบาย สบายขึ้นเยอะนะครับ
Almost there.
เพราะมีปืนนี้ง่ายหน่อย อุ้ย อะไรร่วง เกมนี้ภาพสวยจริงอะ ยอมรับเลยสวยจริงๆนะครับ อ๋อ ให้ได้เงินด้วย bucket เหรอ เกมนี้หน่วยเป็น bucket
I can smell you, Chess, you lousy skunk.
อุ้ยเงิน bug นะครับ เป็น bug เอ้า ขึ้นไปยังไงอะ อ๋อ
Uh, come here.
กระโดดขึ้นไปเลย โห สู้กับปีศาจเยอะจริง อุ้ย มีของให้เก็บปะ ไม่มีนะครับ นึกว่ามีของให้เก็บในตู้นี้ เพื่อน เราปะเนี่ย
Join you?
อ๋อ อุ้ยระเบิด อุ้ย อ๋อ ยังได้อยู่ อุ้ย อื้อหือ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ถนัดเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค พอเข้าใจละ ไอ้ลูกกระจอกนี้ต้องจัดการให้หมดก่อนอะ เฮ้ย ปกติผมชอบวนขวานะเนี่ย เรียบร้อยตัวหนึ่ง โอเค ตัวใหญ่ตายแล้ว
Jesus, Edgar, watch out!
เรียบร้อย อ๋อ ลูกกลมนั้นสีแดงที่ตกลงมาคือ อุ้ย ตัวอะไรอะ คือพลังชีวิตนะครับ เก็บได้ เอ้ผมก็ว่าลูกกลมนั้นที่มันแดงๆออกมาตกลงมามันคืออะไร เหมือนลูกแก้วอะครับ อุ้ย ตัวนี้บักเอกเลยอะ จะไหวไหมเนี่ย อุ้ย โอ้โห เอาสิ เอาสิ หมุนเป็นวงกลม เนี่ยมันชาร์จพลังเพื่อนๆให้ระวังด้วยนะครับ นี่นี่อย่างเงี้ยครับ กระทืบเท้าแล้ว โอ้โห สองที่ อุ้ย เรื่อยๆเลย โกรธแล้วสิ ที่ทำไม่โดนนะ อย่าประมาทนะครับ โอ้โห เกมนี้ภาพสวยจริง ใกล้ละ เรียบร้อย
All right, Chester. Now I'm pissed.
Then let's get that son of a bitch!
อื้อหื อ มันร้ายจริงๆ เจ้านี่ร้ายใช้ได้ นี่เพื่อนเราเหรอเนี่ย
Young Rentier. Still on your father's leash, I see.
อุ้ย เป็นแวมไพร์
Heard you were on your way to the gathering, Chess. What's this? Catering?
Why, I have no idea what you're...
อุ้ย อ๋อ มันเป็นแวมไพร์จริงๆด้วย
That big shiny ball out there is no good for your sensitive skin.
มันถูกแสงแดดไม่ ได้
The sun's not to know what they'll do to me.
Fun game. Let's test that theory.
No, no, Rentier, stop!
อุ้ย
Belmontville! The, the gathering's in Belmontville!
Excellent choice, Chester. And since you're feeling so damn helpful, we're gonna be needing a guide. Consider it a promotion, dipshit.
Belmontville's a long way from the manor. We're on a clock here.
We've been hunting DeBono for three months. What's another few hours?
<sighs> Have it your way. But your father's gonna have your ass as an ashtray if we don't make that presentation.
You're retired. What's he gonna do? Fire you?
อืม โอเค เหมือนจะจับเจ้าแวมไพร์นั้นเป็นตัวประกันเพื่อที่จะไปทำอะไรสักอย่างนะครับเพื่อนๆ เหมือนไปตามหาหรืออะไรสักอย่าง โอ้โห แดดร้อนมาก โอ้ย ลากลงมาอย่างนี้เลย <laughs> ลากลงมาอย่างนี้เลยอะ
Belmontville Mines.
ให้มันโดนแดดไม่ได้ก็มันตาย
We're gonna be walking blind into a damn maze.
And if our tick friend here is telling the truth,
เดี๋ยวผมขอข้าม อ่า ฉากภาพยนตร์มันไปนะครับเพื่อนๆ อุ้ยได้ปืนยาว ไรเฟิล ได้ปืนไรเฟิลนะครับ
That gathering won't find itself, you know.
นี่ปืนไรเฟิลที่
Move it.
ที่พลาดเอาไว้นะครับเพื่อนๆ อืม ปืนไรเฟิลจริงด้วย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง กระโดดข้ามไป อึ๊บ โอเค อุ้ย
You know the can is right there in front of you.
โจร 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 bandit นะครับเป็น
Oh, shut up. I told you my sight's not recovered after the change.
โจร
Hey, so you're telling me it's not the booze?
อ๋อ เราต้องสู้กับคนด้วยเหรอเนี่ย นึกว่าสู้แต่กับปีศาจอย่างเดียว โอเค ต้องใช้มือต่อย นี่ถุงเงิน สามสิบปัก อ๋อ ข้างในมีกล่องนี้นะครับ อะไรเนี่ย อ๋อ เงินกล่องสมบัติ เจ็ดสิบเจ็ดบักนะครับเพื่อนๆ เอ๊ะ มีชั้นบนด้วยปะ อ๋อ ไม่มี ก็มีชั้นสอง อ๋อ โอเค เป็นผ้านะครับ เป็นหมวก อืม มันซื้อได้ด้วยไหม อ๋อ ชาเลคเตอร์ ธรรมดานะครับ มีปืนลูกซองด้วย โอเค นี่ปืนลูกซองนะครับ นี่ปืนพกสั้น ปืน อ่า เหมือนเป็น รีวอลเวอร์ เนี่ยครับ ปืนลูกโม่ นี่ปืนไรเฟิล นี่ปืนลูกซองนะครับ โอเค เอ้า ไปทางไหนแล้วเนี่ย อ๋อ ด้านนี้ โอเค เอ้า มีของให้เก็บ
Family of cow.
อืม ให้ตามหาแปลกๆด้วยนะครับเพื่อนๆ เหมือนเป็น อ๋อ มีเงินให้เก็บ เหมือนเป็นจิ๊กซอว์ให้เราตามหาสิ่งของ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ มีเงินให้เก็บอีกเหรอ
Okay.
โอเค สามสิบหกบัค อุ้ย อ๋อ ให้ยิงระเบิดนะครับ โอ้ ระเบิดรุนแรงมากเลยอะ ว่าแล้ว ต้องดวลกันแบบลูกผู้ชายแน่ๆเลยพวก เอ่อ พวกคาวบอยนะครับ
I'm gonna hang your head on a wall! Good. I was waiting for a challenge.
ขึ้นมา อีโดนยิง โอเค มีเท่านี้นะครับ ไม่ได้ยิง ที เอ็น ที ช่วยเลย
I'll take that.
เมื่อกี้มันให้ยิง ที เอ็น ที ช่วยได้นะครับ เนี่ยครับ ยิงแล้วมันจะระเบิดช่วย ผมก็ไม่ได้ยิงเลย มีสามจุด โอเค
Road smells of ticks.
มีอะไรให้เก็บบ้าง
Gathering must be close by.
อ๋อ มีเงินให้เก็บนะครับ ยี่สิบสามบัค ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนี้เก็บแล้วนี่ เก็บยัง โอเค หมดละ น่าจะหมดแล้วนะ ลงมาข้างล่างนะครับ โอ้โห อื้อหือ เอาไงดีเนี่ย
Fucking maze. Gotta be a way out, though.
อื้อหือ โอเคนะครับเพื่อนๆ ผมพาเพื่อนๆมาเล่นเกมนี้นะครับ ซึ่งเป็นเกมยิงแนว อ่า พวกคาวบอยตะวันตกนะครับ เพื่อนๆ Evil West นะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ผมก็ขอจบคลิปแรกเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวใต้อุโมงค์เนี้ยเรามาดูกันนะครับ ว่าน่าจะเป็นเหมืองเก่า เหมืองเก่าเลยแหละ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมได้ปืนไรเฟิลมาแล้วนะครับ แต่ไม่รู้เปลี่ยนปืนยังไง <laughs> เป็นปืนพกสั้น ปืนลูกโม่ครับ เดี๋ยวดูอีกทีนึงก่อน ก็รายละเอียดเดี๋ยวมาเพิ่มกันในคลิปที่สองนะครับ ดูว่าข้างล่างนี้เราจะเจออะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำไรเป็นกำลังใจผมให้กับ MaMoCh Channel ด้วยนะครับ เป็นกำไร <laughs> เป็นกำลังใจให้ผมกับ MaMoCh Channel ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ดูว่าเพื่อนๆจะได้มีปฏิสัมพันธ์กับใน Channel ในเพจอะไรอย่างนี้บ้างนะครับ เพื่อนๆ เรามีแจกของรางวัลด้วยนะครับ ในตอนสิ้นปีนะครับ และหลังจากปีหน้าปี อ่า หกหก นะครับ เราจะมีของแจกทุกเดือนนะครับ เพื่อนๆย้ำเลยนะครับว่าทุกเดือน โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ